หากพูดถึงประเทศญี่ปุ่น เพื่อนๆนึกถึงอะไรครับ เหมือนกับตังเลยนั่นคือ ไปกิน กิน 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 นี่ก็กิน
ครั้งเดียวเท่านั้น หอมนะ
อีกหนึ่งอย่างที่ตังสนใจนั่นก็คือ คดีที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งแต่ละคดีที่เคยทำมา จะมีความสลับซับซ้อน ลึกลับ น่าสนใจและน่าเรียนรู้เยอะแยะมากมาย ดังนั้นในชันสูตรสัญจรครั้งนี้ เราจะมาชำแหละคดีกันถึงประเทศญี่ปุ่นครับ
ตอนนี้เนี่ยฮะเราก็อยู่ที่หน้าโรงเรียนของน้องจุนโกะฟุรุตะนั่นเอง ด้านหลังเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นบ้านของครอบครัวมิยาซาวะ
ติดตามได้ในชันสูตรสัญจร on Japan เร็วๆนี้แล้วพบกันนะครับ